เรามีเพื่อนคนหนึ่งเรามีเพื่อนคนหนึ่งเราเรามีเพื่อนคนหนึ่งรู้จักกันตอนม สี่ รู้จักกันตอนม สี่ เพื่อนคนนี้เนี่ย เราก็สนิทกันเขาเป็นคาทอลิกเราเป็นพุทธ แต่เราเรียนรู้กันบางเรื่องนะเพราะเราก็สนใจเรื่องเรื่องทางจิตใจอ่ะเออ เราก็ค่อยๆสนิทกันเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งจนม หกความรู้สึกเราก็เพิ่มขึ้น เราก็อยากเราก็อยากจะมีความสัมพันธ์มากกว่าเพื่อนแต่เขาเขาก็ไม่ได้เขาเขาเรารักกันนะเรารักกัน ในที่สุดวันหนึ่งม หกทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เขาเซโน อย่างเงี้ยนะ เขาย้ายมาเรียนที่ทับแก้วที่นี่นครปฐม เราไปเรียนมช เราแยกจากกันเขาเขียนจดหมายถึงเราเราเขียนจดหมายถึงเขาเชยนะเขียนจดหมายโปสการ์ดอะไรกันเงี้ยเออเขียนจดหมายกัน เอ่อพอเราจบปริญญาตรีที่มช เรื่องทุกอย่างก็ผ่านไปเราก็ไปชอบผู้หญิงคนอื่นอะไรของเราไปนะเออ มันมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นเรื่องบังเอิญเปล่าวะ เรากลับมาอยู่หอเดียวกันตอนฉันเรียนปริญญาโท ในหอนั้นมีญาติเพื่อนอยู่กันบานไปหมดเลยแถวปิ่นเกล้าอยู่กันเต็มไปหมดเลยสี่ห้าห้องนี่เขาก็มาอยู่หอเดียวกัน แต่เราไม่ได้ไม่ได้ถ่านไฟเก่าอะไรเราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นกันแล้วอะเราไม่รู้สึกอย่างนั้นกันแล้วเราโอเคเราก็ช่วยเหลือกันดูแลกันดูแลกัน จนกระทั่งเราเรียนจบปริญญาโทนี่มันผ่านไปกี่ปีแล้วล่ะ สี่ปีแปดปีใช่ไหมปริญญาตรีปริญญาโทแปดปีเราก็จบมาทำงานที่นี่ เขาก็ยังทำงานอยู่ในกรุงเทพ นานๆเราก็จะกลับไปเยี่ยมเขาเยี่ยมเขา อยู่มาวันหนึ่ง อยู่มาอยู่มาวันหนึ่งเราไปเจอเขาที่นู่นเขาก็เป็น เขาก็มีความทุกข์ในชีวิตเขาอะนะ อยู่มาวันหนึ่งปกติเราก็จะเป็นเด็กโบราณเราจะไม่ถูกเนื้อต้องตัวกัน <laughs> อยู่มาวันหนึ่งอยู่ๆนี่ก็มากอดเจอหน้ากันก็กอดกอดหน่อยกอดปุ๊บเรากอดเขาที่เพิ่งกลับจากที่ทำงานมา โหยคุณ เป็นความรู้สึกที่ บอกไม่ถูกอ่ะผู้หญิงคนนึงทำงานแต่เช้าตื่นมาออฟฟิศกลับมากอดปุ๊บเรารู้สึกได้เลยมันมีความเหนื่อยมันมีร่างกายที่ผอมบางมันมีความเหน็ดเหนื่อยมันมีความเหน็ดเหนื่อยอ่ะเรากอดปุ๊บเรารู้เลยโหมันมันเหนื่อยอ่ะ อยู่อีกวันนึงเราไปขออาศัยห้องเขาเพราะว่าเราไม่มีที่พักกรุงเทพช่วงนั้นเราก็ไปขออาศัย สิ่งหนึ่งที่เราเห็นแล้วเราสะเทือนใจที่สุดเลย คือโอเคผู้หญิงคนเดียวอยู่ในห้องรกๆนะรกๆรกๆรกๆทุกอย่าง ส้วมขี้ก็ลำบากเออ แต่เขาเปิดทีวีนอน ดูเป็นเรื่องไม่ใหญ่นะ คุณเปิดทีวีนอนไหม
ที่นี่ไม่
เออ การเปิดทีวีนอนหมายความว่าอะไรคุณ
กลัวผี
โอ้ no ถ้าไม่ใช่เรื่องกลัวผี
เหงา
ใช่ เวลาสุดท้ายที่มนุษย์ต้องอยู่กับตัวเองและหนีตัวเองไม่พ้นเลยคือก่อนนอน คุณจะหนีมาทั้งวันคุณจะมีเพื่อนอยู่อะไรสุดท้ายก่อนนอนต่อให้ไม่กี่วินาทีคุณต้องเผชิญกับตัวเองความเหงาความเศร้าความทุกข์คุณหนีตัวเองไม่พ้นในช่วงวินาทีนั้น และนั่นคือทางที่เขาจะหนีคือเปิดโทรทัศน์ซะแล้วตั้งเวลาให้มันปิดแล้วเช้ามาให้มันปลุก เราสะเทือนใจมากว่าเพื่อนของเราคนหนึ่งซึ่งเคยเป็นคนเข้มแข็งอยู่กับตัวเองได้ตลอดเวลาชอบคุ้นคิดเป็นคนชอบอยู่คนเดียวอยู่มาหนึ่งอยู่กับตัวเองไม่ได้แล้ว เราตั้งใจไว้เลยนับตั้งแต่วันนั้นว่า มีอะไรขอให้บอก ไม่มีแรงซักผ้าเดี๋ยวเราไปซักผ้าให้ไม่มีแรงทำความสะอาดห้องเดี๋ยวเราไปซักเราไปทำความสะอาดห้องให้จนกระทั่งอ้าว ชีวิตก็เปลี่ยนไปอีกเขาก็แยกไปทำงานที่เราก็ยังอยู่อยู่มาวันหนึ่งคุณคุยโทรศัพท์กัน อยู่ๆเราก็พูดขึ้นมาว่า อยู่ๆเราก็พูดขึ้นมาว่านี่เรารู้จักกันมาสิบกว่าปีแล้วเนาะ นี่เรารู้จักกันมาสิบกว่าปีแล้วเนาะมันนานมากเลยนะเนี่ย สิบกว่าปีที่เรารู้จักเป็นเพื่อนกันมามันนานมากเธอรู้ไหมฉันมีความรู้สึกอย่างนึงเกิดขึ้นกับเธอ ฉันมีความรู้สึกเกิดขึ้นกับเธอคือเธอเหมือนบ้านของฉัน เพราะว่า ถ้าเรามีความทุกข์เราก็เล่าให้เขาฟังถ้าเรามีความสุขเราก็เล่าให้เขาฟังแต่เราก็ไม่ได้เอาอะไรจากเขาอ่ะเขาก็ไม่ได้เอาอะไรจากเราอ่ะมันเป็นที่ที่ต่อให้ฉันไปชอบใครในโลกนี้ ฉันเหนื่อยๆก็มาเล่าให้เธอฟังมันก็คือบ้านที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ น้ำตาก็พลั่งพลูกันคุณทั้งเขาทั้งเราแล้วก็บอกว่า แล้วก็บอกวันหนึ่งเนี่ยขอบคุณมากเลย ฉันมีเรื่องต้องขอบคุณเธอเรื่องนึงที่ยิ่งใหญ่มาก คือวันหนึ่งเนี่ยเราเคยเชื่อกันอย่างคนหนุ่มสาวในสมัยก่อนว่าความรักที่ ที่เป็นอุดมคติเนี่ยเป็นเรื่องเป็นไปได้ วันหนึ่งเราก็ท้อว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้จริงเหรอไอ้ความรักชนิดที่ว่าไม่เอาจากคนอื่นเลย ไอ้ความรักชนิดที่ว่าไม่เรียกร้องอะไรเลยจากอีกคนหนึ่งอ่ะมันเป็นไปได้เหรอในชีวิตเนี่ย เราเคยตั้งคำถามกันสมัยเราเป็นหนุ่มสาว วันหนึ่ง เพราะว่ามีเธอ ทุกวันนี้เนี่ยฉันตอบคำถามนี้ได้ วันหนึ่งถามว่าวันนี้ฉันรักเธอไหมฉันรักเธอ แต่ฉันไม่ได้มีความรู้สึกจะเป็นอยากเป็นแฟนเธอหรือเป็นคู่รักกับเธออีกต่อไป แต่ว่าวันหนึ่งฉันมาถึงจุดที่เป็นความรักแล้วก็ แล้วก็โอเคเราไม่ต้องการอะไรจากกันมากกว่าการดูแลกันห่วงใยกัน ในฐานะเพื่อนที่รักกันและนั่นคือความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ฉันต้องขอบคุณเธอที่ในชีวิตยังไม่สามสิบปีของฉันเนี่ยฉัน ฉันได้พบสิ่งนี้ในชีวิตฉัน อันนี้คือคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่มนุษย์คนหนึ่งจะได้พบในชีวิตอะคุณ คือ